สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกันนะคะพี่เช่นเดิมนะคะพี่ค่ะ98ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋ามาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะพี่ขา สแกน QR code ก่อนพี่ลืมเลย นี่สแกน QR code นะคะพี่ตรงนี้นะ98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่อง 062-617-2609 สแกน QR code แล้วนะคะพี่ส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะจ๊ะเพื่อจะได้รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะพี่ขา ชมพระกันนะจ๊ะพี่ช่วงนี้มาสายหน่อยนะคะพี่ขา ทำงานเยอะพี่ส่งลูกโรงเรียนนู่นนี่นั่น หัวหมุนไปหมดแล้วนะจ๊ะ จ้ะตอบช้าไปบ้างต้องขออภัยหน่อยนะจ๊ะ จ้ะพี่มา พระบูชาองค์แรกเป็นพระสิงห์หนึ่ง พระสิงห์หนึ่งนะคะพี่ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะนัดก็ฟังจากเขามาเขาบอกเล่าให้ฟังมาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะสิงห์หนึ่งจะตรงนี้นะคะพี่สิงห์สองจะตรงนี้สิงห์สามจะยาวที่สุดนะคะพี่อันนี้คือสิงห์หนึ่งนะจ๊ะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆเลยนะจ๊ะ อ่ะหน้าตักวัดเลย นี่จ้าหน้าตักขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่9นิ้วที่พี่เห็นเลย เดี๋ยวขอวัดก่อนนะจ๊ะพี่แล้วค่อยยกนะพี่เนาะเพราะพระมีน้ำหนักนะพี่นะ9นิ้วที่พี่เห็นนะคะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะชอบ add ไลน์มาเลยนะคะพี่ 062-617-2609 นะคะพี่ค่ะ98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะติดตามไว้นะจ๊ะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรเผื่อวันไหนพี่ชอบแล้วจะได้ปิดทันเขานะจ๊ะ มาจ้าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งขออนุญาตนะจ๊ะ อ่ะวันนี้พระมีหลายรายการเลย มีพระเยอะๆทุกวันเลยจ้ะพี่นี่พระสิงห์หนึ่งนะจ๊ะ หน้าตักวัดแล้วนะจ๊ะพี่เดี๋ยวจะวัด ความสูงขององค์พระนะจ๊ะอยู่ที่13นิ้ว องค์ใหญ่นะพี่นะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่13นะพี่ ฐานล่างสุดถึง16นิ้วเลยนะคะพี่สูงมากนะจ๊ะเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตยืนขึ้นนะคะเพราะพระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่มากเลยจ้ะพี่สวยนะคะพี่ตรงปกแน่นอนอ่ะพี่ชมด้านข้างนะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วจะยกกล้องขึ้นนะคะพี่แพนให้พี่เห็นนี่ค่ะ สวยสมบูรณ์นะคะจ้ะ ด้านข้างแล้วนะคะพี่ขา พี่ชมนะ ที่นิ้วมือท่านนะสมบูรณ์มากเลยค่ะพี่ นิ้วสวยมือสวยเท้าสวย สวยทุกอย่างเลยพี่พระพักตร์สวยงามพี่ นี่เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะคะพี่สิงห์หนึ่งนะคะพี่ ยกอีกทีหนึ่งดูด้านหลังนะคะพี่ขา ด้านหลังองค์พระนะจ๊ะนี่จ้ะ นั่งบนบัวรอบนะพี่นะนี่สวยงามเลย นั่งบัวรอบนะคะพี่พระอาจารย์ท่านใดนะ บูชาไว้ที่วัดได้นะจ๊ะพระอาจารย์สวยๆอย่างนี้เลยนานๆถึงจะได้มานะคะพี่ขานี่พระสิงห์หนึ่งนะคะนี่ สวยงามมากค่ะขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะเดี๋ยวนัดยกขึ้นดูใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะ นี่เป็นเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เหมาบ้านได้มาจ้ะ สวยงามค่ะสวยมากเลยสิงห์องค์นี้นะคะ จ้ะ สวยงามแบบนี้เลย นะคะ จ้าสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ พระองค์นี้นะคะพี่ละ9นิ้วนะความสูงถึง16นิ้วด้วยกันเลยวัดไปแล้วนะพี่เนาะวัดไปแล้วเนาะความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ16นิ้วหน้าตักนี่9นิ้วแน่นอนเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะจ๊ะพี่ ใหญ่กว่านี้ก็12นิ้วแล้วจ้ะพี่ ความสูงอยู่ที่16นิ้วนะคะ ถ้าเป็นฐานแรกก็คือฐานโบราณฐานแรกคือ13แล้วจ้ะหน้าตักอยู่ที่9นิ้วแน่นอนอย่างนี้เลยที่พี่เห็นเลย ราคานะคะพี่ 4,500 บาทนะคะค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่ม300เป็น 4,800 นะจ๊ะสำหรับพระสิงห์หนึ่งเนาะอึ๊บ จ้ะ มาแล้วจ้ามาชมพระเครื่ององค์เล็กๆนะจ๊ะ ชมนี้ก่อนจ้ะ เขาเรียกอะไรพี่ เขาเรียกอะไรคะ บ่วงพญานาคนะคะพี่นี่ เป็นบ่วงพญานาคมาคู่กัน ได้มา2ชิ้นเป็นของเก่าเหมาได้มาแบบนี้เลยชิ้นละ900บาทชิ้นละ900บาทเป็นของเก่าของเก็บเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เก่าๆแบบนี้เลย บ่วงพญานาคนะคะ นี่จ้ะ2ชิ้นนะชิ้นละ900บาทรับ2ชิ้นนะคะลดทันทีเหลือ 1,800 9 9 2 8รับ2ชิ้นลดทันทีเหลือ 1,700 จ้ะพูดผิดอีกละนะจ๊ะลดให้นะจ๊ะเหลือ 1,700 นะจ๊ะ จ้ะ มาชม รูปหล่อ พระเหรียญรูปหล่อองค์เล็กๆมีทุกรายการเลยพี่รอแป๊บนะขอเปิดตู้ก่อน วันนี้ไม่มีถาดไม่รู้หายไปไหนหมดจ้ะ เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลย เป็นเต่านะคะ เต่าหลวงพ่อเงินนี่วัดบางคลานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่เต่าสวยมากเลยนะจ๊ะนี่จ้ะเต่านี้นะจ๊ะ600 บาทจ้ะ ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อเงิน เนื้อขันนะคะสวยๆแบบนี้เลยนี่องค์ที่1นะมีหลายองค์ต้องบอกก่อนองค์ที่1นี่จ้ะสวยๆแบบนี้นะคะองค์ที่1นะคะ600 บาทนะคะหลวงพ่อเงินเนื้อขันนะคะ600 บาท องค์ที่2นี่จ้ะอันนี้เป็นห้วยเขนนะคะ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะห้วยเขนองค์นี้นะ จ้ะ600 บาทเช่นกันจ้ะ ต่อมานะคะ เป็น15ค่ะพิธีใหญ่นะคะปี15นะคะนี่ หลวงพ่อเงินปี15นะคะพิธีใหญ่นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ นี่นะจ๊ะมีเลข15นะคะ มีกิ่งนะคะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะ เป็น พิมพ์นิยมองค์ที่2นะพี่นะเนื้อขันเช่นกันองค์ที่2นะ พิมพ์นิยมองค์ที่2นะคะเป็นเนื้อขันนะคะใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้นะคะ600เช่นกันจ้า นี่หลวงพ่อเงินมีเยอะเลยนะจ๊ะต่อมานะคะ มาชมพระเหรียญราคาเหรียญละ700นะจ๊ะ เหรียญละ700นี่จ้ะเริ่มที่อาจารย์ฟั่นก่อน นะคะอาจารย์ฟั่นนะคะนี่ค่ะเหรียญนี้นะ700 บาทจ้า700 บาทนะจ๊ะเหรียญที่1เนาะ700 บาท ค่ะเหรียญที่2อันนี้เป็นแปะลงสีจ้ะรุ่น1มีเหรียญด้วยนะจ๊ะนี่พ.ศ. 19นะคะปทุมธานีนะนี่ แปะลงสีนะคะสวยๆแบบนี้เลย700 บาทจ้าพี่ท่านใดชื่นชอบแปะลงสีนะ700เท่านั้นจ้า ต่อมานะคะ เหรียญมีเยอะจ้ะ EP นี้มีเหรียญเยอะเลยแป๊บนึงนะคะขออนุญาตอันนี้เป็น เหรียญ เชียงใหม่ค่ะหลวงพ่อจันทร์นะคะเป็นเกจิฝ่ายเชียงใหม่เนาะพี่เนาะนี่ปี13เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้จ้ะหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อจันทร์นะคะจ้ะ แป๊บนึงนะคะจ้ะ700นะจ๊ะนี่700 บาทนะจ๊ะหลวงพ่อจันทร์นะ จ้ะต่อกันเลยนะจ๊ะ นี่จ้าอันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะนี่ปี02เก่ามากเลย02 04ไม่แน่ใจมีรอยจานด้วย เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะจ๊ะนี่จ้ะ คมดีนะคะเหรียญนี้นะจ้ะ700 บาทจ้ะ อันนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินหรือเปล่าพี่ เนาะ นี่ หลวงใบโพเหรียญใบโพหลวงพ่อเงินนะพี่เนาะนี่700จ้า อันนี้หลวงพ่อฝุดนะพี่นะนี่ปี17เหรียญเก่าๆแบบนี้พี่สวยงามนะคะ700จ้ะ700 บาท ต่อมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตดูเหรียญก่อน เหรียญเยอะแป๊บหนึ่งนะคะงั้นดูก่อนนะพี่นะนี่ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเขียนนะจ๊ะ ข้างหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ พระพุทธชินราชหลวงพ่อเขียนนะพี่เนาะนี่ สวยงามจ้ะเนี่ยเหรียญนี้700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700จ้ะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่หา อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมหรือเปล่าพี่นี่ รุ่นสุดท้ายนะคะพี่ค่ะ นครปฐมนะพี่นะปี18นี่จ้ะ700เช่นกันจ้ะพี่จ๋า700เช่นกันจะมีเหรียญหลวงพ่อหอมด้วยนะคะพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนัดดูแป๊บหนึ่งนะ EP นี้เหรียญเยอะพี่นี่ หลวงพ่อหอมพี่จ๋านี่ วัดฟากหมากอะพี่เนาะที่ท่านสร้างสิงห์อะพี่ สิงห์ทรงเครื่องสิงอะไรตาแดงอะพี่เนาะ ใช่ไหมใช่ดิเนาะ จ้ะ700นะพี่หลวงพ่อหอม700จ้ะต่อมานะจ้าพี่มาดูนี่ งานี่หลวงพ่อเดิมนี่สามขวัญ700เท่านั้นจ้าพี่จ๋า700นะจ้าจ้ะ ต่อมานะจ้า ไปหมดแล้วเนาะต่อมาพี่มาชมพระเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินดีกว่า เลี่ยมเงินก็มีเดี๋ยวก่อนพี่เหรียญก่อน เหรียญเงิน เหรียญเงินนะคะพี่ เหรียญเงินหลวงพ่อคงนะพี่นะลงยาสีแดง ถ้าซ้ำกับ EP เมื่อวานต้องขออภัยนะพี่นะพอดีว่าวันนี้ยุ่งๆอะพี่จัดพระอาจจะซ้ำกันไปต้องขออภัยอันนี้นะคะพี่เหรียญเงินนะคะพี่ 1,800 เหรียญที่1นะคะ 1,800 นะจ๊ะพี่เหรียญที่1หลวงพ่อคงนะคะเหรียญเงินมีเยอะเหรียญที่2นะจ๊ะพี่ หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่เหรียญเศียรโตนะคะลงยานะพี่อันนี้เป็นเงินนะเป็นเงินลงยานะพี่นะนี่เหรียญนี้นะ1,800 เช่นกันจ้ะ ราคาเดียวกันลดได้นิดหน่อยนะคะพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อจงจ้ะพี่เป็นเหรียญเงินลงยานะคะพี่หา เป็นเหรียญเงินลงยานะคะเดี๋ยวพี่จะว่าเอ๊ะทำไมเหรียญนี้แพงอย่างเงี้ยเป็นเงินลงยานะพี่นะนะแจ้งแล้วนะพี่ 1,800 เช่นกันนะคะ3เหรียญไปแล้วนะจ๊ะพี่ เหรียญเงินไป3เหรียญแล้วนะจ๊ะ มีอีกพี่ หลวง นี่จ้า นี่ หลวงปู่ทวดพี่หลวงปู่ดู่ปลุกเสกเหรียญเงินเช่นกัน ปี32นะจ๊ะพี่สวยงาม 1,800 เช่นกันนะจ๊ะสำหรับเหรียญเงินนะพี่นะนี่หลวงพ่อฉุยหลวงพ่อฉุยก็มีพี่หลวงพ่อฉุยก็มี จะมีหลวงพ่อทองมาพี่แพงกว่าเพื่อนเลยแป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อฉุยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อฉุยนะจ๊ะนี่เป็นเหรียญเงิน เก็บเหรียญต้องเก็บแบบนี้ละพี่ฟีนเอาไว้เหรียญจะได้ไม่กระทบกันนะพี่น้องนี่ หลวงพ่อฉุยนะคะพี่ลงยาสีส้มๆนี่เป็นหลวงพ่อฉุยนะ 1,800 เท่ากันนะคะพี่นะคะลดได้นิดนึงนะพี่นะชอบก็ต่อรองกันมาได้จ้ะอันนี้เป็นของหลวงพ่อทองมานะพี่นะหลวงพ่อทองมาจะแพงกว่าเขาเพื่อนเลย หลวงพ่อทองสุขพูดผิดจ้ะขออภัย หลวงพ่อทองสุขเป็นเหรียญเงินนะคะพี่เงินแท้ๆไม่ได้ลงยาอะไรเลยนะคะพี่ นี่ วัดตโนดหลวงนะพี่นะนี่เก่าๆแบบนี้เป็นเหรียญเงินเหรียญนี้นะคะพี่ขา 2,500 จ้ะพี่ 2,500 เหรียญนี้จะแพงกว่าเพื่อนนะ 2,500 นะจ๊ะพี่จ้ะ ต่อมานะคะมาดู เลี่ยมเงินพี่เลี่ยมเงินมีหลายราคาเลยเอาที่ นี่ หลวงพ่อไปตรงนี้สวยพี่ เป็นเหรียญกลมนะหลวงพ่อไป ตรงนี้นะพี่นะนี่ เลี่ยมเงินนะพี่ 2,500 พี่ 2,500 นะหลวงพ่อไปเลี่ยมเงิน 2,500 ตามด้วย นี่พี่ นี่ หลวงปู่เอี่ยมพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่ นะคะ นี่ 2,500 เช่นกันพี่ เลี่ยมเงินเหรียญเงินด้วยนะจ๊ะพี่เป็นเลี่ยมเงิน 2,500 เช่นกันจ้ะ นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋า มาชมเหรียญ นี่จ้ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน สวยนะพี่เหรียญนี้สวยมากเลยนี่จ้ะ เหรียญนี้สวยนะจ๊ะนี่จ้ะ 2,500 เช่นกันจ้ะพี่จ๋า 2,500 เช่นกันนะจอบใหญ่นะ 2,500 นะจ๊ะนี่พี่ ชมอีกที 2,500 นะจ้ะ ถ้าไปไวต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่ต่อมามาชมนี่จ้ะพี่ คุณแม่ชีบุญเรือนเหรียญนี้สวยมากเลยพี่ เหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่พุทโธน้อยพูดผิดค่ะพุทโธน้อยลงทองคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่นี่ได้มาจากเจ้าของเดิมเลย 2,500 เช่นกันนะจ๊ะพี่ 2,500 เช่นกัน ต่อมานะคะพี่ ชมพระกิ่ง ชิ้นนี้ นี่จ้ะอันนี้เป็นเงินเช่นกันนะพี่นะหลวงพ่อกั่นนะคะพี่เป็นเหรียญเงินลงยาหลวงพ่อกั่นวัดพระญานะพี่นะนี่ เป็นเหรียญเงินลงยาแล้วเลี่ยมเงินอีกทีหนึ่งนะคะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ 3,300 นะคะลงยาเลี่ยมเงินนะ 3,300 นะจ๊ะพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออีพี่ใช่ไหม มาดูก่อนอ๋อไม่ใช่พี่เหรียญหลวงพ่อคูณหลวงพ่ออี ลูกค้าปิดไปแล้วต้องขออภัยเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่เป็นเหรียญเงินนะพี่นะเลี่ยมเงินนะพี่นะนี่เหรียญนี้สวยมากปี19พี่ 3,300 เช่นกันนะจ๊ะพี่ 3,300 เลี่ยมเงินนะคะพี่เป็นเหรียญเงินเลี่ยมเงินนะ 3,300 ถ้าเป็นเงิน เลี่ยมเงินธรรมดาอยู่ที่ 2,500 นะจ๊ะพี่เดี๋ยวจะว่านะบอกรายการไม่ชัดเจนนะพี่นะมาพี่ดูหน้าหนุ่ม เนื้องาพี่สวยมากเลย หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อเดิม หน้าหนุ่มนะพี่นะนี่เป็นเนื้องา สวยมากเลยค่ะพี่ค่ะสวยที่สุดเลยนี่ เป็นเนื้องานะคะพี่พิมพ์หน้าหนุ่มนะเป็นงาแกะองค์รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ หน้าหนุ่มนะพี่นะ 2,500 พี่สวยงามมากเลย 2,500 นะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยจ้าพี่ทักมาแล้วตอบไม่ได้นะพี่กำลังไลฟ์อยู่ต้องขออภัยนะจ๊ะจ้าต่อมานะจ๊ะพี่พระกิ่งจ้ะพี่จ๋าพระกริ่ง พระกิ่ง พระกิ่งนะพี่นะนี่ สวยงามจ้ะพี่นี่พระกิ่งสวยงามมากเลย องค์นี้นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา สวยงามแบบนี้เลยนี่ค่ะ 1,500 นะคะพี่ 1,500 สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขา 1,500 พระกิ่งนะ เขย่าดูแล้วมีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่ขาอันนี้จ้า 1,500 ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะสำหรับพระกิ่งนะจ้า จ้าพี่ มาชม25ศตวรรษนะคะพี่ ยังไม่ได้ชมเนาะ พระมีหลายอุ๊ยขออภัยจ้ะพี่ พระมีหลายรายการเลย25ศตวรรษพิมพ์หางหงส์ สวยที่สุดสุดที่จะสวยนะพี่นะบรรยายไม่หมดของคำว่าสวยนะพี่นะนี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่25ศตวรรษมาพร้อมกล่องสวยๆเดิมๆเลยเจ้าของเดิมเก็บอย่างดีเลยกล่องนี้นะคะพี่900เท่านั้นจ้ะ มาพร้อมกล่องสวยมากเลยพี่องค์นี้พิมพ์หางหงส์ด้วย นะคะพี่25ศตวรรษนะพี่เนาะ นี่จ้ะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะพี่นะ นี่จ้ะแล้วก็บรรยายตามภาพที่นัดเห็นนะคะพี่มาพร้อมกล่องสีเหลืองของ900จ้ะพี่จ๋า900 บาท ต่อมานะคะพี่มาชม นี่จ้า ยกชุดนะคะพี่ขา เป็นยกชุดหลวงพ่อเดิมมีด้วยกันถึง3เหรียญให้พี่ชมก่อนเหรียญแรกเป็นอันปากก้าอย่างนี้ให้พี่ชมก่อนเดี๋ยวค่อยชมรอบๆนะจ๊ะ ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เลือกขึ้นคอได้เลยปี82เหรียญอันปากก้านะจ๊ะเหรียญแรกเป็นอันปากก้า เหรียญที่2เป็นลมดำนะจ๊ะนี่จ้ะพี่ นี่ลมดำสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า มีถึง3เหรียญเลยจ้ะกล่องนึงมีถึง3เหรียญเลยนะคะพี่กล่องเหรียญสุดท้ายเป็นกระไหล่ทองนะพี่นะนี่ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นี่ได้ไปคุ้มมากเลยมีถึง3เหรียญด้วยกันนะจ๊ะพี่มีลมดำมีอันปาก้ามีกระไหล่ทองนะพี่เนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่1กล่องจัดไปสวยๆแบบนี้ 1,200 นะพี่นะ 1,200 กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะจ๊ะ 1,200 นะจ๊ะพี่ 1,200 บาทจ้า1กล่องนะจ๊ะ จ้ะ กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ 1,200 บาท สำหรับ EP นี้นะคะพี่นัทต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆติดตามรับชมรับฟังจนจบนะจ๊ะพี่ ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่เนาะกดติดตามไว้นะจ๊ะวันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะเผื่อวันไหนพี่ชอบเนาะจะได้ปิดทันเขานะคะพี่นัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่นะคะพระบูชานะจ๊ะพี่พระบูชาองค์ใหญ่นะจ๊ะพระบูชาองค์ใหญ่นะคะนี่ค่ะ 4,500 บาทนะคะพี่ค่าจัดส่งที่200 บาทสามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่สำหรับ EP นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังจนจบสวัสดีค่ะ